รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ปตท.
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ตอนที่แล้วเป้ไปดำน้ำกับสิงโตทะเลมา เสร็จแล้วก็ขึ้นที่เกาะซานคริสโตบอลไปดูศูนย์อนุบาลเต่ายักษ์ แล้วก็กลับเข้าเมืองเวลาหมดก่อนเลยไม่ได้เล่าต่อ
ก็ดีนะที่เอามาแยกมาเล่าตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องเกาะซานคริสโตบอลเพราะที่นี่เป็นเมืองหลวงของหมู่เกาะกาลาปากอสเราก็ มาแวะที่นี่แล้วก็มีภาพไม่น้อยมีเรื่องเล่ามากด้วย
อ๋อเป้ไม่เข้าใจว่าทำไมซานคริสโตบอลนี่ถึงเป็นเมืองหลวงคะในเมื่อคนส่วนใหญ่เลือกที่จะบินจากเมืองกิโตไปลงที่เกาะบาลตาทั้งๆที่เล็กกว่า
ก็เพราะว่ามันเกี่ยวกับเส้นทางเดินเรือนะคือนักท่องเที่ยวที่มากาลาปากอสเนี่ยมักจะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือพักอย่างกลุ่มของเราเนี่ยก็วางแผนร่วมกับ ทางไกด์กับเรือว่าจะไปที่ไหนก็ส่วนใหญ่เขามักจะเริ่มต้นที่เกาะซานตาครูซเป็นที่ตั้งของสถานีวิจัยชาลส์ดาร์วินก็ ไปเริ่มดูเต่าบกยักษ์ที่นั่นก่อน
อ๋อ งั้นในกลุ่มน่าจะเป็นพวกที่ชอบ one day trip หรือเปล่าคะ แบบอยากไปเกาะไหนก็ซื้อเป็นทริปแล้วก็กลับมานอนบนเกาะ
ถูกต้องเพราะว่ากลุ่มหลังเนี่ยจะมาปักหลักอยู่ที่ซานคริสโตบอลเพราะที่นี่เป็นเมืองหลวงก็มีที่เที่ยวแยะเหมือนกัน
อ๋อ ก็แสดงว่าสนามบินที่ซานคริสโตบอลนี่จะมีด่านตรวจคนเข้าเมืองเหมือนที่บาลตรา
ใช่เหมือนกันทุกอย่าง วันนี้เรากลับจากศูนย์เพาะเลี้ยงเต่าบกยักษ์เข้ามาในตัวเมืองบนเกาะซานคริสโตบาล มีเวลาเหลือสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนที่จะกลับขึ้นเรือใหญ่ ผมและทีมงานจึงใช้เวลาเดินชมเมืองหลวงของหมู่เกาะกาลาปากอส บริเวณท่าเทียบเรือโปโต บาโกริโซโมเรโน เป็นจุดขนถ่ายสินค้าพวกอาหารเครื่องดื่มและของใช้ต่างๆเพื่อเอาไปบริการนักท่องเที่ยวบนเรือ เรือออดิซี่ของเรา ก็มาแวะรับของที่นี่เหมือนกัน ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวไม่มาก บริเวณบ้านเรือนริมทะเลจึงไม่ค่อยพลุกพล่าน ขณะเดินเล่นเพื่อรอถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดิน ก็พบสนามเด็กเล่นในบ่อน้ำ แต่ไม่ใช่สำหรับคนนะครับ ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อให้พวกสิงโตทะเลโดยเฉพาะ สีสันของท่อพลาสติกเตะตาจะต้องหยุดดูและพบว่ามีสิงโตทะเล 2-3 ตัววนเวียนแถวนั้น หนึ่งในพวกมันพยายามปีนขึ้นสวนทางและเราเจอความลื่นเป็นสีสันยามเย็นและช่วงพักหลังจากทำงานมาตลอดวัน เมื่อใกล้ค่ำก็ได้เวลากลับเรือใหญ่และยังทันเก็บภาพเมืองหลวงของหมู่เกาะกาลาปากอส ในช่วงที่เต็มไปด้วยแสงไฟก่อนจะปิดการทำงานในวันที่ 9
จบวันที่ 9 เราจะเข้าสู่วันที่ 10 ของการเดินทางต่อเลยนะคะ
ใช่วันที่10แล้วนะแล้ววันนี้เนี่ยมีกิจกรรมไม่แพ้ วันอื่นเลยเราได้ถ่ายภาพ สัตว์ได้มากทุกชนิดเกือบครบนะมีทั้งอีกัวน่านะครับนกบูบี้นกอัลบาทรอสนกฟินช์ กิ้งก่ากาลาปากอสและก็จะได้วิวสวยๆหลายจุดด้วย
ค่ะไม่ว่าเราทำงานในกาลาปากอสนี่มาหลายวันแล้วก็เริ่มปรับตัวได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลาสภาพอากาศวิธีแต่งตัวลงไป landing ก็เลยทำงานได้เต็มที่ขึ้น
ใช่ มันมีผลทั้งหมดนะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องปรับเวลา เพราะว่าบางคนเนี่ยนะมาอยู่เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยนะยังตื่นกลางคืนง่วงกลางวันอยู่เลย เนื่องจากเดินทางบนเรือตลอดและพักบนเรือด้วยก็เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระวัง
ใช่ค่ะกลางวันนี้แดดแบบแรงมากทุกวันเลยค่ะบางวันแบบแรงมากเป้ก็ไม่อยากลงไป landing เลยแต่ก็อดไม่ได้เพราะว่าลงไปแล้วสนุก
ใช่วันที่10เนี่ยสนุกแน่ โปรแกรมการ landing ช่วงเช้าวันนี้ เราขึ้นเกาะที่มีชื่อว่าเอสปาโนลาเป็นเกาะที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของหมู่เกาะกาลาปากอส ที่นี่ไม่มีภูเขาไฟเหมือนเกาะอื่นมีขนาดเล็กและอยู่ค่อนข้างไกลแต่กลับเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด จึงเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวประเภท One Day Trip ให้ความนิยม ทันทีที่ขึ้นถึงเกาะพบมารีนอีกัวน่าหรืออีกัวน่าทะเลทันทีและมีจำนวนมากมายนอนอาบแดดช่วงเช้าเต็มหาด นักวิจัยตั้งทฤษฎีว่า สัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดนี้เดินทางข้ามทะเลมาจากทวีปอเมริกาใต้โดยเรือและแพเมื่อพบแหล่งอาศัยใหม่จึงต้องปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมและแหล่งอาหาร และเมื่อเกิดการกระจายพันธุ์ไปอาศัยตามเกาะต่างๆซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน พวกมันจึงค่อยๆวิวัฒนาการตัวเองเพื่อให้มีชีวิตรอดเป็นผลให้เกิดความแตกต่างกลายเป็นสายพันธุ์ย่อยของแต่ละเกาะอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน สัตว์ถิ่นเดียวของหมู่เกาะกาลาปากอสชนิดนี้ ไม่ได้มีสีดำสีเดียวนะครับ มารีนอีกัวน่าที่เกาะเอสปาโนลาเป็นสายพันธุ์ที่แยกเฉพาะจากเกาะอื่น พวกมันมีสีแดงอ่อนๆปนอยู่บนร่างกายเนื่องจากปัจจัยต่างๆสีสันของอีกัวน่าทะเลที่เกาะแห่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินครับ
สัตว์ที่แยกกันอยู่ตามเกาะแล้วมีวิวัฒนาการต่างกันนี่มีเฉพาะอีกัวน่าหรือเปล่าคะ
ก็นกฟินช์ไงเป็นสัตว์ที่ชาลส์ดาร์วินเนี่ยเห็นความแตกต่างเป็นชนิดแรกเลยแล้วก็ศึกษาต่อไปก็พบว่า มีความแตกต่างกันและสามารถแยกออกไปถึง14สายพันธุ์ย่อย นะซึ่งสัตว์ชนิดเนี่ยมันก็ไม่โดดเด่นพอที่จะเห็นสังเกตได้ง่ายแต่บางชนิด ที่แตกต่างกันมากก็จะสังเกตได้ง่ายเช่นอีกัวน่าเป็นต้น
วันนี้นอกจากอีกัวน่าทะเลนี่แบบเราเจอนกทะเลเยอะเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะมากเป็นบริเวณที่มีโขดหินสูงทำให้นกเนี่ยสังเกตเห็นเหยื่อได้ง่ายแล้วก็ถัดจากริมทะเลก็มีพื้นดินซึ่งเป็นบริเวณทำรัง ผมและทีมงานออกเดินเท้าเลาะไปตามชายหาด และเข้าสู่ช่วงที่เป็นโขดหินซึ่งเป็นที่อาศัยของนกท้องถิ่นหลายชนิด ขอเริ่มจากบูบี้ตีนฟ้า ซึ่งผมและทีมงานยังรอคอยโอกาสที่จะเก็บภาพการเต้นเลือกคู่ของนกหนุ่มสาวๆ บูบี้ตีนฟ้าพบว่าอาศัยอยู่ในหลายเกาะ แต่พวกมันไม่ต้องวิวัฒนาการตัวเองเหมือนสัตว์บางชนิด เช่นอีกัวน่า เนื่องจากพวกมันเลือกที่อาศัยและแหล่งอาหารที่ไม่มีความแตกต่างมากนัก นกบูบี้จับปลาในทะเลเป็นอาหาร และใช้ชีวิตห่างจากชายฝั่งทะเลเพื่อทำรังเลี้ยงลูก ซึ่งสภาพแวดล้อมและพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่ส่งผลให้ต้องเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายตัวเอง จนกลายเป็นสายพันธุ์แยกย่อย นกบูบี้ตีนฟ้าที่ได้พบจากทุกเกาะ จึงมีรูปร่างลักษณะและสีสันที่เหมือนกันทุกประการ วันนี้อุตส่าห์พบบูบี้ตีนฟ้าตั้งแต่เริ่มงาน แต่ก็ยังเป็นวันไร้โชค เมื่อเจ้าสองตัวนี้ยืนให้ถ่ายภาพแต่ไม่ได้เต้นโชว์การเลือกคู่
นกบูบี้นี่มีทั้งหมด3สายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ มีบูบี้ตีนฟ้า บูบี้ตีนแดง แล้วก็นัสกาบูบี้
ที่แยกเป็น3สายพันธุ์นี่เป็นเพราะวิวัฒนาการของตัวเองหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าจะเอาตามวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินเนี่ย ก็ต้องมาดูอีกัวน่า นะ แต่ว่านกบูบี้3สายพันธุ์เนี่ยมันอยู่วงเดียวกัน แต่ว่าคนละชนิดเท่านั้น เหมือนกับที่เราดูเสือโคร่ง ก็มีเสือโคร่งเบงกอลเสือโคร่งอินโดจีน เสือโคร่งสุมาตรานะก็คนละชนิดแต่ว่าเป็นเสือโคร่งเหมือนกัน
งั้นเรื่องความแตกต่างของที่อยู่อาศัยก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เกี่ยวนะ ไม่มีผล ยกตัวอย่างอย่างนกบูบี้ตีนฟ้าเนี่ยนะ อยู่เกาะที่หนึ่งนะพอมาเกาะที่สองก็เหมือนกันนะไม่ได้มีการวิวัฒนาการแตกต่างกันออกไปเลย
แสดงว่าทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ ดาร์วินนี่ไม่ได้เกิดขึ้นกับสัตว์ทุกชนิดในหมู่เกาะกาลาปากอส
ใช่ถูกต้อง มีสัตว์อีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะกาลาปากอส ที่ไม่ต้องวิวัฒนาการตัวเองจนมีสายพันธุ์แยกย่อยออกไปมากมายเหมือนพวกอีกัวน่าและนกฟินช์เพราะไม่ว่าพวกมันจะอาศัยอยู่บนเกาะไหนก็จะเลือกที่อยู่คล้ายคลึงกัน พฤติกรรมเหล่านี้รวมถึงนกบูบี้ตีนแดงและนัสคาบูบี้ วันนี้ผมได้ภาพของนัสคาบูบี้มานิดหน่อย พอให้เห็นความแตกต่างจากบูบี้ตีนฟ้าโดยเฉพาะตีนที่เป็นคนละสีอย่างชัดเจน นอกจากบูบี้ แหล่งอาศัยแห่งนี้ยังมีนกทะเลนกนางนวลหางนกนางแอ่น ซึ่งอยู่ในวงนกนางนวล พวกมันเป็นนกประจำถิ่นของทวีปอเมริกาใต้ หาพบได้ในประเทศโคลัมเบียเปรูโดยเฉพาะตลอดแนวชายฝั่งทะเลของประเทศเอกวาดอร์ และแหล่งอาศัยใหญ่ที่สุดก็คือหมู่เกาะกาลาปากอส นกนางนวลหางนกนางแอ่นเป็นนกทะเลประเภทอยู่ง่ายกินง่าย พวกมันเลือกที่ทำรังได้ทั้งบนดินและแถวหน้าผาริมทะเล ผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่มีอายุ 5 ปีและผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีโดยไม่มีฤดูกาล ทำให้แพร่พันธุ์ได้เร็วและไม่ต้องเผชิญสภาวะใกล้สูญพันธุ์ แม้ว่าจะเป็นนกที่หาตัวได้ง่ายและไม่ได้อยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ แต่นกนางนวลหางนกนางแอ่นก็ถือเป็นนกโดดเด่นอีกชนิดหนึ่งของหมู่เกาะกาลาปากอสที่ช่างภาพจะต้องถ่ายภาพเก็บไว้ให้ได้
และที่เกาะเอสพาโนลาแป๊บเดียวนี่เราเล่าเรื่องสัตว์มา3ชนิดแล้วนะคะ
ใช่วันนี้เราก็เล่าเรื่องอีกัวน่าทะเลของเกาะเอสปาโนลานกบูบี้ตีนฟ้า นก นางนวลหางแอ่นแล้วก็จะมีวิวภาพสวยๆอีกแยะเลย
ค่ะแต่ที่เล่ามานี่ยังไม่ได้ครึ่งของการทำงานที่เกาะเอสพาโนลาเลยนะคะ
ใช่เราจะมีภาพของนกเวฟอัลบาทรอส ทำรังนกอัลบาทรอสเลือกคู่นกฟินช์แล้วก็จิ้งเหลน ลาวากาลาปากอสแล้วก็วิวสวยๆอีกหลายภาพยังมีอีกเยอะแต่วันนี้เวลาหมดแล้ว
ค่ะต้องมาติดตามเรื่องราวในกาลาปากอสต่อในตอนหน้านะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเป้และคุณพ่อขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันธนา